สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอร์ดเกมเมอร์ทุกๆท่านพบกับผม Burning Board Game Channel ใครไม่เผาเราเผา วันนี้นะครับเราจะมาทำการบอร์ดเกม Overview เกมที่มีชื่อว่า Tulip Bubble ในวันนี้ผมจะมาทำการรีวิวบอร์ดเกม Tulip Bubble ซึ่งเป็นบอร์ดเกมแนวประมูลนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่อิงมาจากประวัติศาสตร์จริงด้วย ในช่วงของการเกิดภาวะฟองสบู่แตกครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับนี้เกิดที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นั่นเอง โดยที่เราเนี่ยจะเป็นพ่อค้าดอกไม้ในประเทศเนเธอร์แลนด์ ในช่วงนั้นเนี่ยดอกไม้เนี่ยก็จะมีหลากหลายสี แล้วก็ดอกไม้เหล่านี้เนี่ยก็สามารถทำราคาได้ เราก็ต้องคอยดูกระแสทิศทางของดอกไม้สีไหนเนี่ยมันจะราคาขึ้นแล้วก็เก็งกักตุนไว้แล้วค่อยเอาไปขาย ซึ่งในช่วงนั้นเองเนี่ยหลังจากที่เรากักตุนไว้ณช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดภาวะฟองสบู่แตกก็คือจุดสุดท้ายของมันเนี่ยราคาทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นปกติไอของที่เรากักตุนไว้เนี่ยก็จะถือว่าไร้ค่านั่นเองนะครับแล้วก็เกม Tulip Bubble เองเนี่ยเล่นได้ตั้งแต่ สามถึงห้า คน โดยที่ถ้าเกิดผมแนะนำจริงๆก็ควรจะเล่นจำนวนผู้เล่นเยอะนะ สี่ถึงห้า คนเนี่ยน่าจะสนุกเพราะว่ามันเป็นเกมประมูลใช้เวลาเล่นประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ นาที แล้วก็เหมาะสำหรับผู้เล่นที่มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป และก็แน่นอนว่าเกมนี้เนี่ยผมได้รับสปอนเซอร์มาจากร้าน AFK Board Game Shop เช่นเคยนะครับก็ยังไงขอบคุณร้าน AFK มาณที่นี้ด้วยเดี๋ยวยังไงเรามาดูกันว่าเกม Tulip Bubble เนี่ยมันมีวิธีการ set up ยังไงกันบ้าง อย่างแรกเลยก็จะกางในส่วนของตัวบอร์ดกลางไว้ตรงนี้ แล้วก็ทางด้านบนเนี่ยเราจะทำการ shuffle Tulip Card โดยที่ตัว Tulip Card เนี่ยเราจะแยก Tulip Card สีหนึ่งออกมาไว้ก่อนก็คือสีม่วงเป็น Queen of Night นะเป็นดอกทิวลิปที่หายากที่สุดก็คือใครซื้อดอกทิวลิปอันนี้ไปเนี่ยก็สามารถชนะเกมนี้ได้เลย ก็แพงพอสมควรเลยนะครับทำการ shuffle ให้เรียบร้อยแล้วก็เปิดการ์ดเนี่ยมาทางด้านขวาเนี่ยตามจำนวนผู้เล่นบวก สอง อันนี้ผมจะจำลองการ set up แบบ สาม ผู้เล่นนะ เพราะฉะนั้นเราจะเปิดเนี่ยแถวละ ห้า ใบไว้แบบนี้นะครับ จากนั้นเอาตัวกอง deck เนี่ยมาไว้ทางด้านบนแบบนี้ อย่างถัดมานะครับมันจะมีโทเค็นดอกทิวลิปอยู่ สาม สีให้เราทำการสุ่มนะครับราคาเริ่มต้นของดอกทิวลิปแต่ละสีเนี่ยลงไปในพื้นที่ที่เป็นสีเหลืองเข้มแบบนี้ก็อันนี้เป็นสีแดงไอตัวโทเค็นเนี่ยมันอาจจะดูใหญ่กว่าช่องนิดนึงครับก็วางวางเหลื่อมๆกันไว้หน่อยนะครับก็ขึ้นไปข้างบนแล้วลงล่างแบบนี้แล้วกันทำการสุ่มไปเรียบร้อยแล้วฝั่งทางด้านล่างนะครับเราจะทำการ set Market Event Card นะครับอย่างแรกเลยเราจะเอา Market Event ทั้งหมดมาเนี่ยทำการ shuffle ให้เรียบร้อยแล้วก็สุ่มออกหนึ่งใบโดยที่เราห้ามมองนะก็สุ่มทิ้งออกไปเลย จากนั้นก็เอาในส่วนของตัว Bubble Bust อันนี้ก็จะเป็นการ์ดอีเวนต์จบเกมของตัว Tulip Bubble ด้วย ก็คือในช่วงของการเกิดภาวะฟองสบู่แตกนั่นเอง เราจะเอา สอง การ์ดด้านล่างนะครับที่เราทำการ shuffle ไปแล้ว มาทำการสับรวมกับตัว Bubble Bust ตัวนี้ก็ทำการ shuffle ไปให้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นการจบเกมเนี่ยถ้าเกิดเราเล่นตามรอบปกติเนี่ยจะจบในรอบที่ เจ็ด ถึงรอบที่ เก้า นั่นเอง เอามาไว้ใต้กองในส่วนของตัว Market Deck ก็วางไว้ทางด้านซ้ายของตัวบอร์ดแบบนี้ ทางด้านซ้ายของตัวบอร์ดเนี่ยเราจะวางในส่วนของ Collector Card Collector Card เนี่ยเขาก็จะมี ตัว value อยู่ทั้งหมด สาม value นะครับ ก็จะมีบวก สิบ บวก สิบห้า บวก ยี่สิบ ก็ทำเป็น stack ของ value ให้เรียบร้อยนะ แล้วก็เปิดใบบนไว้ ในส่วนของ value ยี่สิบ เนี่ยก็จะมีแค่ใบเดียวนั่นเอง ต่อมาก็จะมี supply เงินของเกมนี้ ซึ่งผมจะใช้ในส่วนของ wooden coin จากร้าน Mean Book นั่นเองสำหรับผู้เล่นคนไหนที่อยากได้ wooden coin เนี่ยก็สามารถไปสั่งได้นะครับใน Shopee อย่างถัดมาเราจะมาทำการ set up ในส่วนของผู้เล่นแต่ละคนกันบ้าง อย่างแรกผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยก็จะได้รับฉากกั้นแบบนี้ก็จะเป็นที่ซุกซ่อนเงินของแต่ละผู้เล่นว่ามีเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยจะได้รับเงินไปไว้หลังฉากคนละ ยี่สิบ coin นะครับ อันนี้ก็หยิบมาไว้แบบนี้ ยี่สิบ coin ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเอาไปเก็บไว้หลังฉากของตัวเองเนาะ แล้วก็จากถัดมาผู้เล่นแต่ละคนก็จะมีในส่วนของ token marker กันคนละ สาม อัน แค่นี้ก็เป็นวิธีการ set up เสร็จเรียบร้อย จากนั้นให้เราทำการสุ่มหาว่าใครจะเป็นผู้เล่นคนแรกนะ ผู้เล่นคนแรกก็จะได้รับในส่วนของตัว first player marker ไป ถ้าเห็น first player marker อยู่ สาม อันในเกมนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันจะมีดอกทิวลิปที่เราเล่นกันเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด สาม สีก็จะมีสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีขาว ให้เราเลือกใช้ first player token เพียงแค่ หนึ่ง อันนะครับสมมุติว่าผมใช้สีแดงแล้วกัน สุ่มหาใครจะเป็นผู้เล่นคนแรก ก็เอาในส่วนของตัว first player marker เนี่ยให้ผู้เล่นคนนั้นไป สมมติว่าผู้เล่นคนสีแดงเป็นผู้เล่นคนแรกแล้วกัน เท่านี้ในส่วนของวิธีการ set up ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวิธีการเล่นของเกมนี้เป็นยังไงกันบ้าง
ถ้าเพื่อนๆ เป็นหนึ่งคนที่กำลังมองหาประสบการณ์ในการเล่นบอร์ดเกมที่สนุกสนานและเพลิดเพลินคงไม่มีที่ไหนที่จะให้คุณได้มากกว่าร้าน Castle Black อย่างแน่นอน ร้านบอร์ดเกมที่จะรวบรวมบอร์ดเกมต่างๆ ไว้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมปาร์ตี้ เกมยูโร หรือแม้แต่เกมหายาก รวมถึงเกม Ameritrash ก็จะถูกมัดรวมกันไว้ที่นี่ที่เดียว ที่นี่จะมีเหล่าน้อง จี เอ็ม ที่จะมาคอยดูแลอย่างดี เพราะรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของทุกๆคนจะเป็นพลังงานในการขับเคลื่อนของพวกเรา อย่ารอช้า มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราได้ที่ร้าน Castle Black นั่นเอง
มาถึงวิธีการเล่นของเกมนี้ต้องบอกเลยว่าตัวบอร์ดกลางของเกมนี้เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีมาก เพราะว่าเขาจะมี Round Overview ซึ่งจะเป็นตัวที่จะ remind ในแต่ละ step ให้ผู้เล่นสามารถเนี่ยเข้าใจได้ว่าในแต่ละ phase เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ซึ่งในเกมนี้ หนึ่ง รอบเนี่ยจะประกอบด้วยกันทั้งหมด สี่ phase หลักๆ ด้วยกันก็เริ่มจากที่ phase event นะครับ phase event สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือการเปิดในส่วนของ Market Event เพื่อดูว่าราคาหุ้นของตัวดอกทิวลิปสามสีเนี่ยจะขึ้นหรือจะลงนะครับก็เปิดมาเลยอย่างอีเวนต์แรกนี่เขาเขียนไว้ชัดเจนว่าสีแดงจะขึ้นหนึ่ง step หลังจากที่เปิดไปแล้วเนี่ยก็ให้เอาการ์ดอีเวนต์เนี่ยมาไว้ที่กอง discard pile ทางฝั่งขวาแบบนี้ ทีนี้ไอตัวตรงหุ้นเนี่ยเวลามันขึ้นนะครับมันจะขึ้นแบบข้ามกันไปเลยนะ ตรงจุด mark ของราคาหุ้นของเกมนี้จะไม่มีวันอยู่ที่เดียวกันนะครับอย่างเช่นสีแดงเนี่ยขึ้นหนึ่ง step ตรงเนี้ยมันถูกบล็อกไปแล้วสีเหลืองก็บล็อกไปแล้วก็จะขึ้นมาที่ราคาเลเวลห้าเลย ก็วางไว้แบบนี้นั่นเอง หรือถ้าเกิดในกรณีจะลงไปแล้วทุกคนโดนบล็อกหมดมันก็จะอยู่ที่เดิมนะครับอันนี้ก็คือในช่วงของการดูว่าตัวอีเวนต์เนี่ยมันจะบอกว่าราคาหุ้นของดอกทิวลิปสีไหนมันจะขึ้นหรือมันจะลงนั่นเอง ซึ่งในรอบแรกเนี่ยในส่วนของ phase shipment arrive แล้วก็ pass starter player token เนี่ยเราจะทำในรอบถัดไปนะตัวนี้จะ skip ไปเลยนะ รวมถึง Selling Tulip ก็เรายังไม่สามารถขายดอกทิวลิปได้เนื่องจากว่าตอนนี้เรายังไม่มีการซื้อทิวลิปเลยเพราะฉะนั้นในช่วงรอบแรกเนี่ยเราจะทำอีเวนต์แค่เปิดการ์ดแค่นั้นแล้วก็จะมาที่ phase ที่สามเลยเดี๋ยวยังไง phase ข้างบนเนี่ยเดี๋ยวผมมาทำให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะก็จะมาที่ phase buying buying เนี่ยเราจะเริ่มจากคนที่มี first player token ก่อนทำการเอาตัว marker เนี่ยไปวางจองเพื่อซื้อดอกทิวลิปซึ่งผู้เล่นสามารถวางได้ up to สอง คือจะวางหนึ่งอันหรือจะวางสองอันก็ได้เราอยากจะซื้อดอกทิวลิปไหนเนี่ยเราก็เอาโทเค็นเนี่ยไปวางเลยแล้วก็ในหนึ่งการ์ดเนี่ยจะมีโทเค็นวางจองซื้อเนี่ยได้เพียงแค่หนึ่งอันเท่านั้นอย่างเช่นผู้เล่นคนสีแดงครับขอทำการวางซื้อเขาขอวางแบบนี้ไปก่อนทีนี้เพื่อนๆอาจจะงงว่าเราควรจะซื้อดอกไหนอะไรยังไงดีก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูในช่วงของ Clean Up Phase แล้วเราจะเข้าใจว่าการดูราคาตลาดตรงพื้นที่ตรงเนี้ยมันจะบอกเราได้ว่าเราควรจะซื้อดอกสีไหนก่อนดีนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดู anatomy ของดอกกันก่อนดอกไม้เนี่ย anatomy ของมันมีอะไรบ้างครับอย่างแรกเลยก็คือสีอย่างที่สองก็คือ rank ของตัวดอกไม้แล้วก็อย่างที่สามก็คือชื่อของดอกไม้นั่นเองซึ่งไม่ต้องสนใจมันนะครับดูแค่สีกับตัว rank rank เนี่ยจะบอกอะไรสมมุติว่าดอกไม้สีเหลืองตัวเนี้ย rank C หมายความว่าราคาของเขาเนี่ยจะแบ่งออกเป็น rank ก็คือตามแถวตรงนี้เลยก็มี rank A rank B แล้วก็ rank C อย่างเช่นดอกไม้ตัวเนี้ยที่เป็น rank C เนี่ยราคาเริ่มต้นเขาเนี่ยอยู่ที่เจ็ด coin นะก็ดู rank ง่ายๆให้ดูว่าแถวของดอกไม้สีนั้นเนี่ยมันอยู่ที่เลเวลไหนนั่นเองแค่นี้ครับดูง่ายๆผู้เล่นคนสีแดงก็วางอีกอันนึงแล้วกันขอวางซื้อดอกไม้สีแดงแบบนี้แล้วกันต่อมาก็วนตามเข็มนาฬิกาผู้เล่นคนสีฟ้าก็ทำการเลือกจองว่าจะซื้อดอกไม้อันไหนก็คือเราสามารถไปวางดอกเดียวกับเพื่อนได้นะครับเพราะเดี๋ยวตอนซื้อเราก็ต้องมาทำการประมูลเพื่อแย่งดอกไม้กันสีฟ้าขอทำการเอาดอกสีขาวอย่างนี้แล้วกันแล้วก็เอาดอกสีแดงด้วยอยากแย่งด้วยแบบนี้นะสีเขียวบอกว่าเอ้ยไม่ขอยุ่งกับใครแล้วกันขอซื้อแบบถูกๆก็ซื้อดอกไม้สีเหลืองสองอันที่เป็น C แบบนี้เออลืมบอกไปนะครับเราจะสามารถเลือกซื้อดอกไม้ได้เพียงสองแถวเท่านั้นก็คือ New Arrive แล้วก็ Just Sold เท่านั้นตรงในส่วนของ New Shipment เนี่ยอันนี้จะเป็นเหมือนกับตลาดดอกไม้ในอนาคตที่มันกำลังจะเข้ามานะเราไม่สามารถเลือกซื้อได้อย่างถัดมาเราก็จะวนมาหาผู้เล่นคนแรกก็จะเหลืออีกหนึ่งโทเค็นก็ตัดสินใจได้นะครับจะผ่านหรือจะวางต่อก็ได้สีแดงบอกว่าขอวางต่อแล้วกันเฮ้ยนายจะมาซื้อฟรีๆแบบนี้ได้ไงก็มาแย่งแบบนี้ก็ได้สีฟ้าก็ขอมาซื้อใบ นี้แล้วกันแล้วก็สีเขียวในเมื่อสีแดงเนี่ยมันอยากได้กันเยอะนะก็แย่งกันสามคนเลยแล้วกันแค่นี้นะครับหลังจากที่เราวางในส่วนของตัวโทเค็นในตลาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำการ resolve ในการซื้อดอกทิวลิปโดยวิธีการ resolve เราจะ resolve จากบนลงล่างแล้วก็ซ้ายไปขวาเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มจากแถวที่เป็น New Arrive ก่อนนะครับก็เริ่มจากดอกทิวลิปสีเหลืองตัวนี้มีใครมาแย่งกันบ้างก็มีสีแดงแล้วก็สีเขียวเพราะฉะนั้นเขาจะต้องทำการประมูลโดยที่เวลาประมูลเนี่ยเราต้องดูว่าดอกทิวลิปสีนั้นเนี่ยราคาเริ่มต้นเท่าไหร่เราจะต้องประมูลให้สูงกว่าราคาเริ่มต้นอย่างน้อยหนึ่ง coin นะครับอย่างเช่นตอนนี้ดอกทิวลิปสีเหลืองที่เป็น rank C เนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่เจ็ด coin เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มประมูลก่อนโดยเริ่มจากคนที่เป็น first player ก่อนถ้าเกิด first player ไม่ได้อยู่ในพื้นที่การประมูลตรงนั้นก็ให้ดูว่า ใครที่นั่งติดกับ First Player ที่สุดก็เป็นคนเริ่มประมูลก่อน อย่างเช่นอันนี้สีแดงเป็นผู้เล่นคนแรกก็เริ่มทำการประมูลก่อนเลย ราคา เจ็ด บาท สีแดงบอกว่าขอ แปด บาทแล้วกัน สีเขียวก็ต้องมาตัดสินใจว่าจะประมูลต่อหรือจะยอมแพ้ สีเขียวบอกไม่ได้ต้องเอา เก้า บาท ต่อมาก็กลับมาที่สีแดง สีแดงบอกว่าขอผ่านแล้วกัน เพราะฉะนั้นสีเขียวจะได้ทำการซื้อดอกทิวลิปนี้ที่ราคา เก้า บาท วิธีการจ่ายเงินซื้อดอกทิวลิปเกมนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมด สอง วิธี วิธีแรกก็คือการจ่ายเงินจาก supply ของเราเข้ามาที่กองกลางนะครับเวลาเราทำการจ่ายเงินเราก็ทำการเอาเงินของเรามามาจ่ายได้เลย แต่ว่าเกมนี้บอกว่าเงินที่เราจ่ายไปมากกว่าราคากลางของดอกทิวลิปนั้น ส่วนเกินเนี่ยต้องทำการแจกให้กับผู้เล่นที่ประมูลดอกทิวลิปแล้วก็ไม่ได้ชนะไปนั่นเอง สมมติดอกทิวลิปอันนี้สีเขียวเนี่ยทำการจ่ายเงินมา เก้า บาท แน่นอนเขาต้องทำการจ่าย เจ็ด บาทเนี่ยเข้ากองกลางไปเนาะมันก็จะเหลือส่วนเกินอยู่ สอง บาทแล้วก็มาดูเลยว่าจำนวนผู้เล่นที่ไม่ได้ชนะการประมูลเนี้ยมีกี่คนก็มีสีแดงเพียงหนึ่งคน ก็เอาเงินสองบาทตรงนี้เข้าหลังฉากสีแดงไปได้เลย ทีนี้แต่ถ้าเกิดมันมีสีฟ้ามาประมูลด้วย แล้วก็สีฟ้าก็เข้าร่วมประมูล แล้วก็ไม่สามารถประมูลชนะได้ไอ้เงินสองบาทนั้นนะก็จะหารสองเอง ทีนี้จำนวนการหารของผู้แพ้ในการประมูลเนี่ยราวดาวนะถ้าเกิดมีเศษเกิดขึ้น หลังจากที่ทำการจ่ายเงินไปเรียบร้อย สีเขียวเนี่ยก็เก็บดอกทิวลิปไปเลย แล้วก็เอาไปไว้หลังฉากเลยนะไอ้นี่ตัวการกักตุนดอกทิวลิปสีอะไรบ้างเนี่ยอันนี้ไม่ต้องทำการเปิดให้เพื่อนดูนะว่าเราซื้อดอกอะไรไปไว้ แล้วก็เก็บโทเค็นแจกคืนให้กับผู้เล่นแต่ละคนไปที่อยู่บนดอกนั้น เท่านี้อันนี้คือวิธีการซื้ออย่างแรก ถัดมาก็จะไล่มาซบที่ดอกทิวลิปสีนี้ก็ดูเลยใครเป็นคนประมูลถ้ามีคนเดียวก็ทำการซื้อตามราคาตลาดได้เลย อย่างเช่นดอกทิวลิปสีนี้เป็นดอกสีเหลือง rank B ก็ราคา สิบ coin ก็ทำการซื้อเลยสีแดงก็ทำการซื้อเลยแต่รอบนี้สีแดงบอกว่าขอซื้ออีกแบบหนึ่งก็คือซื้อด้วยระบบไฟแนนซ์ก็คือกู้เงินมาซื้อนั่นแหละนะครับวิธีการกู้เงินมาซื้อเกมนี้ก็คือเราจะเอาดอกทิวลิปนั้นเนี่ยมาวางไว้หน้าฉากของเรา จากนั้นก็เอาเงินมาวางไว้บนการ์ดด้วย สิบ coin ไว้แบบนี้ หมายความว่าไงเพื่อเป็นตัวบอกว่าไอ้ดอกทิวลิปเนี่ยมันยังไม่เป็นของเรา เราสามารถซื้อเป็นของเราตอนไหนก็ได้ ถ้าเกิดเรามีเงินเราก็จ่ายเงินเข้า supply แล้วก็เอาตัวการ์ดเนี่ยไปไว้หลังฉากเรา การใช้เงินไฟแนนซ์ในการซื้อดอกทิวลิปเนี่ยไม่สนเลยว่าตอนนั้นเนี่ยเราจะมีเงินเหลืออยู่เท่าไหร่ไม่ต้องมาหักลบกลบหนี้กัน ก็คือถ้าเกิดเราตัดสินใจซื้อด้วยไฟแนนซ์แล้ว ให้ดูเลยว่าราคานั้นที่เราประมูลมาไม่ว่าจะประมูลมาหรือจะซื้ออยู่คนเดียวในราคาตลาดเนี่ยก็เอาเงินตามจำนวนที่เราซื้อเนี่ยมาวางไว้บนการ์ดอย่างนี้เลยนะครับก็เอาวางไว้ข้างหน้าแล้วกันสีแดงบอกขอทำการซื้อแบบนี้ ดอกนี้ไม่มีใครซื้อก็ข้ามไปมาที่ดอกใบนี้ก็ทำการไล่โซฟซื้อกันให้เรียบร้อยสมมติว่าสีฟ้าซื้อไปอ่ะดอกนี้ก็สีเขียวสีฟ้าซื้อไปแล้วกันอ่ะผมทำให้คร่าวๆแล้วกันทีนี้มาถึงดอกสุดท้ายสีแดงนะครับดอกนี้เนี่ยมีประมูลด้วยกันทั้งหมด สาม ผู้เล่นก็ราคากลางอยู่ที่ rank B อยู่ที่ สิบสาม coin ก็เริ่มทำการประมูลจากคนที่เป็น first player ก็ทำการประมูลเลย ทีนี้มันจะมีกรณีอีกเคสหนึ่งถ้าเกิดผู้เล่นผ่านหมดอย่างเช่น สีแดงประมูลบอกว่าผ่านมาถึงสีฟ้าสีฟ้าก็บอกว่าผ่าน สีเขียวเนี่ยจะถูกบังคับซื้อทันที แต่ว่าเขาจะถูกบังคับซื้อในราคาตลาดเท่านั้นไม่ต้องทำการซื้อในราคาที่สูงกว่าตลาดนั่นเอง อย่างเช่น ในกรณีสีเขียวก็ทำการซื้อที่ราคา สิบสาม coin ก็ตะกี้ซื้อไปหลายใบเนาะอันนี้ก็อาจจะทำการซื้อแบบไฟแนนซ์ละกันก็ทำการซื้อไปให้เรียบร้อยนะก็ประมาณนี้นะครับในการช่วงของประมูล หลังจากที่ทำการซื้อดอกทิวลิปเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราจะเข้าสู่ในช่วงของ Clean Up Phase Clean Up Phase อย่างแรกเลยเนี่ยแหละครับเราจะมาทำการดูว่าราคาตลาดของดอกทิวลิปแต่ละสีเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อย่างแรกให้เราทำการนับดอกทิวลิปที่อยู่ในตลาดทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแถว New Shipment New Arrive หรือว่าจะเป็น Just Sold ให้ดูว่าดอกทิวลิปสีไหนเนี่ยมีจำนวนเยอะที่สุด ในกรณีนี้สีขาวมีจำนวนเยอะที่สุดจำนวน ห้า ดอก ราคาของดอกสีนั้นเนี่ยจะตกหนึ่ง step เพราะฉะนั้นสีขาวก็ตกไปเลยหนึ่ง step แบบนี้ ต่อมาให้มาดูว่าดอกทิวลิปสีไหนมีจำนวนน้อยที่สุด อย่างในกรณีนี้ ดอกทิวลิปที่มีสีน้อยที่สุดก็จะมีสีแดงมี สอง ใบ สีเหลืองมี สอง ใบ เท่ากัน ถ้ามีเท่ากันก็จะราคาขึ้นทั้งคู่ สีแดงก็ขึ้นหนึ่ง step แล้วก็สีเหลืองก็ขึ้นหนึ่ง step แบบนี้ แต่ถ้าเกิดในกรณีสีแดง สีขาว สีเหลืองที่มีจำนวนเท่ากันทั้งหมด ก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นณตารางแห่งนี้ อย่างถัดมาเราจะทำการทิ้งการ์ดดอกทิวลิปที่อยู่ในพื้นที่ New Arrive แล้วก็ Just Sold ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทำการทิ้งลงกองทิ้งกองทิ้งก็จะอยู่ทางด้านบนซ้ายของบอร์ดเราแบบนี้ หลังจากนั้นเราจะเอาการ์ด New Shipment เนี่ยไหลลงมาที่ New Arrive แค่นี้ก็คือจบแล้วในช่วงของ Clean Up Phase ต่อมาในช่วงของ Event Phase นะครับ เราก็จะเริ่มใหม่เลยโดยการอย่างแรกก็คือเปิดในส่วนของ Event Card เปิดมาเขาบอกว่าราคาดอกทิวลิปไหนที่ต่ำที่สุดจะขึ้นสอง step ก็เป็นสีขาวขึ้นมาสอง step นี่ขึ้นมาไล่ๆกันเลยแบบนี้ หลังจากนั้นเราทำการเปิดในส่วนของดอกทิวลิปในพื้นที่ New Shipment ตามจำนวนผู้เล่นบวกสองอีกเหมือนเดิม ก็เปิดทั้งหมดห้าใบว่าดอกสีแดงไม่ค่อยมีอันนี้สับไม่ดีนะครับ <laughs> โอเค ต่อมาเราก็จะย้ายในส่วนของ starting player token เนี่ยให้กับผู้เล่นคนทางซ้ายก็อ่าย้ายมาให้กับผู้เล่นคนสีฟ้าแบบนี้นั่นเองก็จบในส่วนของ event phase ต่อมาก็จะเป็น phase ที่เรียกว่า selling phase ก็คือการขายดอกทิวลิปนั่นเอง ก็จะเริ่มจากคนที่เป็น first player เนี่ยทำการขายดอกทิวลิปก่อน เวลาขายดอกทิวลิปเราสามารถขายได้ตามราคาตรงนี้ได้เลย ขายดอกทิวลิปเนี่ยเราสามารถขายได้ทั้งหมด สอง ที่นะครับ อย่างแรกเลยคือขายลงมาตามราคาตลาดขายลงมาที่พื้นที่ just sold ตรงนี้นะครับ ซึ่งเวลาเราขายลงมาเนี่ยในช่วงของ buying phase เนี่ยเราก็สามารถซื้อดอกที่อยู่ตรงเนี้ยกลับขึ้นไปได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ทำการตัดสินใจเลยว่าจะขายหรือไม่ขาย สมมุติว่าผู้เล่นคนสีฟ้าเนี่ยขอขายดอกสีขาวแล้วกัน ก็ขายมาแบบนี้ขายมาที่ตลาด ดอกสีฟ้าที่เป็น rank B ตรงนี้ก็คือราคา สิบ coin ก็หยิบ สิบ coin ไปเก็บไว้หลังฉากได้เลย การขายเนี่ยต้องบอกว่าพอถึง turn ของผู้เล่นเนี่ยมันจะมาขายได้แค่ครั้งเดียวนะ ก็ตัดสินใจได้เลยว่าจะขายอะไรเท่าไหร่ยังไงนะครับ ถ้าเกิดผ่านไปแล้วเนี่ยในช่วงของการขายใน phase นั้นเนี่ยของผู้เล่นคนนั้นเนี่ยก็คือว่าจบเลยทันที ต่อมาผู้เล่นคนสีเขียวเนี่ยก็ทำการขายต่อได้เลยนะครับ ถ้าเราขายดอกไม้ที่เป็น financial นะครับ ก็คือถ้ามันมีเงินอยู่ข้างหน้าเนี่ย เวลาเราขายเนี่ยเราก็ดูเลยว่าดอกไม้เนี่ยได้กำไรเท่าไหร่ ในส่วนที่เป็นกำไรเนี่ยเราจะเอาเข้าหลังฉากนะครับ แล้วก็ตัวตัว marker ที่วางอยู่บนการ์ดเนี่ยก็จะกระเด็นกลับมาไว้ใช้งานด้วย ผมลืมบอกไปนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเราเลือกทำการซื้อดอกทิวลิปด้วย financial เนี่ยไอตัว marker มันจะถูกวางไว้บนการ์ดนะครับ ก็คือเราไม่สามารถใช้ marker นั้นเนี่ยในการ ประมูลซื้อดอกทิวลิปในรอบถัดไปได้ ถ้าเกิดเรายังมีการ์ดดอกทิวลิปที่เรากู้มาอยู่จะไม่มีโทเค็นไว้ประมูลนั่นเอง ต่อมาจุดที่ สอง ที่เราสามารถขายไปได้ก็คือเราสามารถขายให้กับ collector พวกนี้ได้นะครับ ก็ดูเลยว่า collector แต่ละคนเนี่ยเขาต้องการดอกทิวลิปแบบไหนบ้าง อย่างเช่นคนนี้เขาบอกว่าต้องการดอกทิวลิปจาก สาม สีที่เป็น rank สี่ก็สามารถเอามาขายได้เลย เวลาเราขายปุ๊บราคาเนี่ยก็จะได้ตามราคาตลาดปกติ แล้วก็จะได้บวกราคาพิเศษจาก collector คนนั้นด้วยก็คือได้ อย่างนี้ก็คือได้ สิบ coin ตัวดอกทิวลิปที่ขายกับ collector เนี่ยจะถูกเอามาทิ้งตรงพื้นที่ discard pile แล้วตัว collector เนี่ยก็ทำการ discard ไปได้เลย หลังจากที่เราทำการขายไปแล้วเนี่ยก็อย่าลืมเปิดใบใหม่หงายมาด้วย แค่นี้เองนะครับในส่วนของวิธีการขาย พอเราขายกันเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราจะเข้ามาสู่ในช่วงของ buying phase ก็ทำการซื้อปกติเลย ตามที่ได้สอนไปก่อนหน้านี้ เราก็จะเล่นอย่างเงี้ยวนกันไปเรื่อยจนกว่าจะเกิดเหตุการณ์ trigger จบเกม มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง อย่าง อย่างแรกก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้เล่นทำการซื้อดอกทิวลิปที่เป็นสีม่วงใบนี้ไปนะครับเราจะจบเกมทันที ผู้เล่นที่ครอบครองดอกทิวลิปสีม่วงได้ก็จะกลายเป็นผู้ชนะ ก็คือเวลาเราซื้อก็จ่ายเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ coin ก็ทำการซื้อได้เลย ถ้าในรอบเดียวกันมีผู้เล่นที่อยากจะซื้อดอกสีม่วงเหมือนกัน ก็ให้ดูว่าใครมีเงินมากที่สุดก็จะได้ทำการซื้อก่อน แล้วผู้เล่นคนนั้นก็จะชนะไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าผู้เล่นทั้งสองคนมีเงินเท่ากัน ก็จะถือว่าชนะกันไปทั้งคู่นั่นเอง อีกวิธีหนึ่งในการจบเกมของเกมนี้ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปิดอีเวนต์มาแล้วเป็นอีเวนต์ที่เขียนว่า Bubble Burst เกมจะจบลงทันที ไม่ต้องเล่นเลย Sell Phase Buying Phase Clean Up Phase ไม่ต้องเล่นเลย ดอกทิวลิปที่เรากักตุนไว้ถือว่าไม่มีราคาทุกอย่างแบบไร้ค่าทันที แล้วเราก็จะมาทำการดูว่าใครมีเงินเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ใครที่มีเงินเยอะที่สุดคนนั้นก็จะกลายเป็นผู้ชนะทันที ถ้ามีเท่ากันก็ถือว่าแชร์ victory กันไปนั่นเอง นี่คือทั้งหมดแล้วสำหรับเกม Tulip Bubble มีวิธีการเล่นประมาณนี้นั่นเองไงก็ลองไปหามาลองมาเล่นกันดูได้นะครับ ยังไงสุดท้ายเองเนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณร้าน AFK Board Game Shop ที่เป็นสปอนเซอร์ในการทำคลิปวิดีโอของผมในครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากสั่งซื้อเกมนี้ก็อย่าลืมไปอุดหนุนที่ร้าน AFK Board Game Shop ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง Burning Board Game ของผมด้วยในคลิปหน้าผมจะมารีวิวบอร์ดเกมอะไรนั้น ก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย